สวัสดีครับผมอยู่กับผม PhooPha เกม caster cast เกมนะครับนี่ผมก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's คืนที่2คือครั้งร้อนครั้ง นี่ หุย ครั้งเมื่อกี้มัน fail อะครับ คือมัน fail อะ ผมก็เลยมาเล่นใหม่ครับ มาแล้วครับคืนที่2ไม่ต้องเลย ผมไม่กล้าแบบเล่นแบบ ตอนไม่มีคนอยู่เลยอะ เปลี่ยนมุมกล้อง คือว่า part นี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับ แต่ว่าเด็กที่ต่ำกว่าอายุต่ำกว่า18 ปีห้ามดูนะครับ ลืมบอกไปตรงนี้ หวานหมูเลย ไอหุ่นรุ่นเก่าไอ้พวกเนี้ยผมว่าชื่ออะไรมันชื่อวิทเลต มันชื่อนำอะ วิทเลต วิทเลตเฟดดี้วิทเลตบอนนี่อะไรเงี้ย แมงเกิล แมงเกิลแมงเกิลเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว พวกผมก็ไม่น่าจะได้เหมือนเดิม เอาถึง6 โมงซะ เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยุบ โอ้ คอยบอนนี่ หลอนมาก หลอนมากๆครับ เฮ้ยไป ฮัด วะหนีต้องหนีสิ เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรปะ ผมหมวกได้นานเลยเพราะว่าไอ้ผมว่าผมหมวก เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อุ้ยเฮ้ยทำไมเวลามันผ่านไปช้ามากกว่าปกติเลยนะ โอ้ อุ้ยมันยากอะ ไม่นึกเลยว่าคืนที่4คืนที่5มันจะยากขนาดไหนอะคืนที่2มันยากอะนะ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย มีทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่านได้ ไม่จริงไป หนี เอาดิ หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยแมงเกิลแมงเกิล อุ้ย ผมแทบจะไม่ไหวแล้ว1 2 3 4 5หนีหนีหนีไปดิ โอ้ โห รอดครับ รอดครับผม ชิก้า It's me โอ๊ยผมไม่ไหวครับนี่ผมขอตัด part ไปเพียงตรงนี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ